ความเห็นเกี่ยวกับวิบากของกรรมดีและกรรมชั่วของบุคคล กรรมคืออะไร คำว่ากรรมในพระพุทธศาสนาแปลว่าการกระทำโดยเจตนา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกายวาจาหรือใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือชั่วจัดเป็นกรรมทั้งสิ้น วิบากของกรรมคืออะไร คำว่าวิบากแปลว่าผล หรือผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วอันทำไว้แต่ปางก่อน ดังนั้นวิบากของกรรมก็คือ ผลของกรรมทั้งดีและชั่วที่ตัวเราเองได้ทำลงไปแล้วนั่นเอง มีบางท่านเข้าใจผิดว่าวิบากหมายถึงผลของกรรมชั่วเท่านั้น ขอให้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องเสียใหม่ว่าวิบากของกรรมดีก็คือผลของกรรมดี วิบากของกรรมชั่วก็คือผลของกรรมชั่ว กรรมชั่วหมายถึงอะไร กรรมชั่วหมายถึงการกระทำโดยทุจริตทางกายวาจาใจ ผู้ทำกรรมชั่วย่อมทำผิดศีลผิดธรรม ผิดกฎหมาย มีความคิดทุจริต คิดก่อนกรรม ทำบาปด้วยประการทั้งปวง เป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดทุกข์และโทษทั้งแก่ตนเองผู้อื่น รวมถึงสังคมโดยรวม พระพุทธศาสนามีเกณฑ์การตัดสินกรรมดีกรรมชั่วอย่างไร เกณฑ์ตัดสินว่ากรรมใดเป็นกรรมดี มีชื่อทางธรรมว่ากุศลกรรมบท 10 ประกอบด้วยเกณฑ์ 3 ทางคือทางกายทางวาจาและทางใจดังนี้ 1. กรรมดีทางกายได้แก่การกระทำใดๆก็ตามทางกายที่เว้นขาดจากการประพฤติผิดศีล 3 ข้อแรกซึ่งประกอบด้วย เจตนาเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ปาณาติปาตาเวรมณี ตลอดถึงการงดเว้นการเบียดเบียนคนและสัตว์ด้วยการทำร้ายร่างกาย การกักขังและทรมานด้วยวิธีต่างๆเป็นต้น เจตนาเว้นขาดจากการถือเอาของที่เขามิได้ให้มาเป็นของตน อทินนาทานาเวรมณี เช่น ลักขโมย จี้ปล้น โจรกรรม คดโกง คอร์รัปชัน ละเมิดกรรมสิทธิ์เป็นต้น เจตนาเว้นขาดจากการประพฤติผิดทางเพศ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ขณะเดียวกันก็รู้จักความควบคุมตนมิให้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องกามารมณ์ โดยหาโอกาสศึกษาธรรมะและประพฤติพรหมจรรย์ตามความเหมาะสม 2. กรรมดีทางวาจาได้แก่การไม่ทำผิดศีลข้อ 4 ซึ่งแยกออกเป็น 4 ประการคือ เจตนาเว้นขาดจากการพูดเท็จ มุสาวาทาเวรมณี ขณะเดียวกันพูดแต่ความจริง รักษาสัจจะ รักษาคำมั่นสัญญาเสมอ เจตนาเว้นจากการพูดส่อเสียด ปิสุนายวาจายะเวรมณี คือการพูดที่ทำให้คนแตกกันขณะเดียวกันก็มีคำพูดที่ส่งเสริมให้ผู้คนมีความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกัน เจตนาขาดจากการพูดคำหยาบ ผรุสายวาจายะเวรมณี ขณะเดียวกันก็พูดแต่ถ้อยคำสุภาพอ่อนหวาน มีปิยวาจาพูดให้กำลังใจผู้ฟังอยู่เสมอ เจตนาเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ นินทา สัมผัปปาลาปายะวาจายะเวรมณี ขณะเดียวกันก็พูดแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ ถูกกาลเทศะไม่พูดในทำนองเขาเล่าว่าหรือปล่อยข่าวลือ เพราะนอกจากจะไม่เป็นความจริงแล้ว ยังอาจจะก่อให้เกิดโทษอีกด้วย 3. กรรมดีทางใจได้แก่ความคิดที่สุจริต อันเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดการพูดและการกระทำที่สุจริตแบ่งออกเป็น 3 ประการคือ ความไม่คิดเพ่งเล็งอยากได้สิ่งของผู้อื่น อนภิชฌาคือไม่มักได้ ไม่คิดโลภด้วยการแย่งชิงผลประโยชน์จากผู้อื่นอย่างไร้ความเป็นธรรม ขณะเดียวกันก็ถือสันโดษคือพอใจในสิ่งที่ตนพึงมีพึงได้ ความไม่คิดพยาบาทจองเวรผู้ใด อพยาบาท แต่มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นและคิดให้อภัยอยู่เสมอ มีความเห็นหรือความเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องโลก และความเป็นไปของชีวิตที่เป็นจริง สัมมาทิฏฐิด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม กุศลกรรมบท10นี้ถือได้ว่าเป็นเกณฑ์ในการตัดสินกรรมดี ที่มีราย ละเอียดอย่างชัดเจน ทำอย่างไรคนเราจึงสามารถตั้งมั่นอยู่ในเกณฑ์แห่งกรรมดี10ประการ นี้ได้อย่างสม่ำเสมอ เหตุปัจจัย สำคัญยิ่งจะช่วยสนับสนุนให้คนเราตั้งอยู่ในกุศลกรรมบท10อยู่เสมอ นอกจากการได้รับการปลูกฝังสัมมาทิฏฐิจนเป็นนิสัย ตั้งแต่ เยาว์วัย จากครอบครัว จากสถาบันการศึกษาแล้วเมื่อโตขึ้นก็ยังต้องใส่ใจศึกษาและปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน มิให้ขาด ทั้งต้องไม่ข้องเกี่ยวกับอบายมุขอย่างเด็ดขาดอีกด้วย คำว่าอบายมุข โดยรูปศัพท์แปลว่า ปากแห่ง ความฉิบหาย หมายความว่าบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุข คือผู้ที่เป็นต้นเหตุก่อให้เกิดความเดือดร้อน และความหายนะให้แก่ตนเองหรือผู้อื่นในเบื้องต้น แต่ในที่สุดก็จะกลายเป็นความเดือดร้อน ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นตลอดถึงสังคมโดยรวม ในพระพุทธศาสนาแบ่ง อบายมุขออกเป็น6ประการคือ 1. การติดสุราเมรัยและเสพยาเสพติด ประเภทต่างๆ 2. การชอบเที่ยวกลางคืน 3. การติด การดูการละเล่น 4. การติดการพนัน 5. การคบคนชั่วเป็นมิตร 6. การเกียจคร้านในการทำงาน เกณฑ์ในการตัดสินว่ากรรมใดเป็นกรรมชั่ว มีชื่อทางธรรมว่า อกุศลกรรมบท10ประกอบด้วยเกณฑ์3ทางคือทางกายทางวาจาและทางใจซึ่งตรงกันข้ามกับการ ทำกรรม ดีนั่นเอง และเกณฑ์ที่ใช้ตัดสินกรรมชั่วอีกประการหนึ่งก็คือ อบายมุข6นั่นเอง ผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันกับอบายมุขอย่าง หรือบางคนก็เป็นการหาความสุข บนความฉิบหายของผู้อื่นเช่นการซื้อบริการทางเพศหรือผู้ประกอบการสถานอบายมุขทั้งปวง ก็เป็นการสร้างความฉิบหายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นเช่น การ ทำให้คนเกียจคร้าน ในการทำมาหากินโดยสรุปก็คือ ผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุข ทุกประเภทไม่ว่าจะอยู่ในฐานะผู้ใช้บริการหรือผู้ประกอบการ ล้วนมีเจตนาทำกรรมชั่วทั้งสิ้น อนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ทรงแสดงธรรม ซึ่งบุคคลสามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินกรรมดีและกรรมชั่วได้ด้วยตนเองโดยพิจารณาที่ต้นเหตุหรือผลสุดท้ายของการกระทำนั้นๆ เกณฑ์สำหรับตัดสินกรรมดีด้วยตนเองมีสองลักษณะคือ 1. พิจารณาที่ต้นเหตุของการกระทำนั้น ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมที่บุคคลทำด้วยอโลภะอโทสะอโมหะ กรรมนั้นเป็นกุศลกรรมนั้นไม่มีโทษ กรรมนั้นมีผลเป็นสุข 2. พิจารณาที่ผลสุดท้ายของการกระทำนั้น ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลทำกรรมอันใดแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลัง มีจิตแช่มชื่นเบิกบานได้ รับผลกรรมใด กรรมที่ทำแล้วนั้นเป็นกรรมดี เกณฑ์สำหรับตัดสินกรรมชั่วด้วยตนเองมีสองลักษณะคือ 1. พิจารณาที่ต้นเหตุของการกระทำ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า กรรมเป็นบุคคลกระทำด้วยโลภะโทสะโมหะ กรรมนั้นเป็นอกุศล กรรมนั้นมีโทษ กรรมนั้นมีผลเป็นทุกข์ 2. พิจารณาที่ผลสุดท้ายของการกระทำดังที่พุทธองค์ตรัสว่า บุคคลทำกรรมใดแล้วย่อมเดือดร้อนในภายหลังและมีหน้านองด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่ได้รับผลกรรมใด กรรมที่ทำแล้วนั้นเป็นกรรมไม่ดี สาระสำคัญของกฎแห่งกรรมคืออะไร สาระสำคัญของกฎแห่งกรรมคือทำดีต้องได้รับผลดีจริงทำชั่วต้องได้รับผลชั่วจริง ดังธรรมภาษิตว่า บุรุษทำกรรมเหล่าใดไว้ เขายิ่งเห็นกรรมเหล่านั้นในตน ผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ธรรมภาษิตนี้มีสาระสำคัญอยู่4ประเด็นคือ 1. ผู้ทำกรรมอย่างใดไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ตนจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นเองอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าตนต้องประสบความเดือดร้อนใดๆ ก็ให้รู้เถิดว่าปัญหาหรือความเดือดร้อนนั้น มาจาก เหตุชั่วที่ตนเป็นผู้ก่อขึ้น แล้วเอง อย่าได้ลงโทษแก่ใคร 2. ผู้ทำดีจะต้องได้รับผลดีอย่างแน่นอน 3. ผู้ทำชั่วจะต้องได้รับผลชั่วอย่างแน่นอน 4. ผลของกรรม เปรียบ ได้กับ การออกผลของพืชกล่าวคือ เมื่อปลูกพืชชนิดใด ก็จะได้เก็บเกี่ยวผลอัน เป็นผลผลิตของพืชชนิดนั้น เช่นปลูกกล้วย ผลที่จะได้เก็บเกี่ยวก็คือกล้วย มิใช่ผลไม้อย่างอื่น ข้อนี้เป็นการยืนยันสนับสนุน ข้อ 2 และข้อ 3 อย่างชัดเจน การเกิดผลของกรรม ทั้งดีและชั่วมีกฎเกณฑ์แน่นอนตายตัวเช่นนี้ ท่านจึงเรียก กฎแห่งกรรม ว่าเป็นกฎเหล็ก ที่เที่ยงธรรมที่สุดโดยไม่ต้องมีการตีความใดๆทั้งสิ้น สรุป สาระสำคัญเกี่ยวกับวิบากกรรมแห่งกรรมดีและกรรมชั่วของบุคคลก็คือ ความเห็นที่ว่า กฎแห่งกรรมมีจริงนั้นเป็นสภาพใจของคนที่ประกอบด้วยอุเบกขาจิต อุเบกขาใน บริบทนี้ มิได้หมายถึงการวางเฉย แบบตอไม้ แต่ทว่าเป็นการวางเฉย ของใจที่ประกอบด้วยปัญญาสามารถ พิจารณาไตร่ตรองด้วยสติสัมปชัญญะสามารถแยกระหว่างกรรมดีกับกรรมชั่ว ออกจาก กันได้อย่างถูกต้องสามารถตรอง อย่างลึกซึ้งได้ด้วยเหตุผลว่าเหตุแห่งการทำกรรมดีนั้น เริ่มต้นด้วยใจที่เป็นกุศล อันได้แก่ อโลภะอโทสะอโมหะ ดังนั้น ผลปลายทางที่จะเกิดขึ้นย่อมเป็นผลดี และให้ความสุขอย่างแน่นอน สาเหตุแห่งกรรมชั่วนั้น เริ่มต้นด้วยใจที่เป็นอกุศลอันได้แก่โลภะโทสะโมหะ ดังนั้น ผลปลายทางที่จะเกิดขึ้น ยิ่งมีทุกข์และโทษอย่างแน่นอน ใจคนประเภทนี้สามารถรู้เท่าทันว่า ผลของกรรมดีหรือกรรมชั่วที่เกิดขึ้นแล้วนั้น เป็นธรรมโดยธรรมชาติที่ควรจะเป็น ไม่ใช่เรื่องฝึก ฝืนธรรมชาติ แต่ประการใด สภาพใจที่ละเอียดสามารถพิจารณาไตร่ตรองวิบากแห่งกรรมดีและกรรมชั่วของ บุคคลได้อย่างถูกต้อง ย่อมทำให้เป็นบุคคลที่ถือธรรมเป็นใหญ่ รับผิดชอบธรรมะด้วยการพยายามเคี่ยวเข็ญตนเอง และผู้อื่นให้ประพฤติธรรม มีจิตใจปราศจากอคติใดๆทั้งสิ้น บุคคลที่สภาพใจของเขาประกอบด้วย อุเบกขาจิตเช่นนี้ชื่อว่า มีความเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ